คำสั่งจังหวัดพะเยาที่ 1600/2564 เรื่องมาตรการเร่งด่วนในการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีประกาศให้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด-19 เป็นโรคติดต่ออันตราย ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช 2558 นั้น เนื่องจากการไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า เมื่อออกนอกเคหสถาน หรือสถานที่พำนัก อาจก่อให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ซึ่งอาจเป็นเหตุให้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แพร่ระบาดในพื้นที่จังหวัดพะเยา ประกอบกับสถานการณ์ในปัจจุบัน มีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสม และผู้ติดเชื้อรายใหม่ ซึ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น เพื่อให้การควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดพะเยา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนมีความปลอดภัย จึงมีความจำเป็นต้องเพิ่มเติมมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่จำเป็นอย่างเร่งด่วน สำหรับสถานที่ กิจการ หรือกิจกรรม เพื่อให้สามารถเปิดดำเนินการได้ภายใต้เงื่อนไข เงื่อนเวลา การจัดระบบและระเบียบ รวมทั้งมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนด อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 22 วงเล็บ 1 วงเล็บ 7 และมาตรา 34 วงเล็บ 6 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช 2558 ประกอบข้อ 7 วงเล็บ 1 และข้อ 11 ของข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 1 ลงวันที่ 25 มีนาคม 2563 ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา โดยความเห็นชอบของมติที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยาครั้งที่ 13/2564 เมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2564 จึงมีคำสั่งดังนี้ 1. ให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดพะเยา สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าอย่างถูกต้องหรือถูกวิธีทุกครั้ง ตลอดเวลาที่ออกนอกเคหสถาน หรือสถานที่พำนัก เว้นแต่มีเหตุจำเป็นอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้ หรือกรณีขับรถยนต์เพียงลำพัง โดยไม่มีผู้ร่วมโดยสาร รวมถึงการทำกิจกรรมออกกำลังกายในที่สาธารณะ โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 2 เมตร 2. ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี้ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท ตามมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช 2558 อนึ่ง เนื่องจากเป็นกรณีที่มีความจำเป็นรีบด่วน หากปล่อยให้เนิ่นช้าไป จะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่สาธารณชน หรือจะกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ จึงไม่อาจให้คู่กรณีใช้สิทธิโต้แย้งได้ ตามมาตรา 30 วรรค 2 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พุทธศักราช 2539 ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น สั่ง ณ วันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2564 นายชุติเดช มีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดพะเยาครับ